สวัสดีค่ะ อันนี้คือผมที่ บางคนก็สอบถามมานะคะ เสียดายผมนะคะ ไม่รู้ว่าหมิวตัดผมทำไมแล้ว เสียดายผมอะไรอย่างนี้ ถามว่าเสียดายไหม ปกติก็ทำแบบนี้ทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะจงผมนะคะไว้ ก็คือปล่อยผมนะคะไว้ประมาณ 2-3 ปีนะคะ ให้มันยาว แล้วก็จะเอาผมนี้ไปบริจาคนะคะ ให้ผู้ป่วยที่เป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ผมเขาร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเอาไปทำวิก
ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจที่จะบริจาคเส้นผมนะคะ แต่ว่าไม่สะดวกที่จะบริจาคเส้นผมก็สามารถสะดวกบริจาคเป็นตัวเงินได้นะคะ ให้ไปศึกษาข้อมูลได้ที่ www ของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ